สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะครับมื้อนี้นะครับกสิพาเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับมื้อนี้ผมมาอยู่ที่คอกควายของแม่หมูนะครับบ้านนาล้อมนะครับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเพิ่นก็สิมีควายนะครับโคแม่ลูกควายแม่สาวควายหนุ่มนะครับอยู่หลายตัวเลยนะครับแต่ว่าผมสิแยกคลิปไว้ให้เพื่อนะครับพี่น้องนะครับสิได้บ่สับสนแล้วก็คนที่ว่าต้องการโคแม่ลูกหรือว่าควายหนุ่มพ่อพันธุ์คุ้มฝูงหรือว่าควายแม่สาวแม่นางสิครับก็สิได้เลือกกันง่ายเลยนะครับเพราะว่าการร่วมคลิปนะครับมันสีเบิ้งบ่จบกันเดี๋ยวสีบ่เห็นกันนะครับเดี๋ยวจังไรผมจะเข้าไปสอบถามกับแม่เพิ่นนะครับ สวัสดีครับแม่ครับ
ดีจ้า
มื้อนี้มีโคมแม่ลูกมาฝากนะครับเนาะ
จ้า
แม่นี่เชื้อสายมากเลยครับแม่เขา
แม่เชื้อสายอุทัยจ้ะ
แม่เชื้อสายมาจากอุทัย
จ้า
นะครับสูง
สูง140จ้ะ
140นะครับได้ลูกสาวลูกชายครับ
ลูกสาวจ้ะลูกสาวเบิ้
ได้ลูกสาวข
มจ้ะ
องเบิ้มบ่ครับมีหลักฐานครบเนาะแม่เนาะ
จ้านี่
เป็นของเบิ้มนะครับนี่มีหลักฐานครบนะครับ เดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ้งลูกสาวก่อนนะครับลูกสาว นี่ครับ จักเดือนแล้วครับเนี่ยแม่
3 เดือนกว่าจ้ะ
3 เดือนกว่านะครับ
ฮะ
3 เดือนเนาะ
จ้า3 เดือน
3 เดือนนะครับนี่ลูกสาว3 เดือนหน้าตาดีเลยครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ ลูกสาวของเบิ้มพันล้านครับนี่ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอนะครับชัดเจนเลยนะครับหน้าตาดีแต่น้อยครับพี่น้องครับลูกสาวนะครับนี่ แล้วก็แม่นะครับเชื้อสายมาจากอุทัยแม่คันว่านะครับเอาให้พี่น้องเบิ้งความสูง140นะแม่เนาะ
จ้า
140มีซื้อป่ะแม่
อันแม่น้ำอ้อยจ้ะ
แม่น้ำอ้อยนะครับตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนนะครับเบิ้งอ่องคอเบิ้งอกเผากันพี่น้องครับเบิ้งรอบๆกันเบิ้งอกเผาเบิ้งแข้งเบิ้งขานะครับบ่มีตำหนิอย่างเนาะแม่เนาะควายเฮา มีพวกหางอย่างหางบ่มีบ่ขาถกขาถอนบ่มีเนาะ
บัวจ้า บัวจ้ารับประกันจ้า
บ่มีตำหนิ รับประกันตำหนิแหละแต่ว่าท้องยังว่างอยู่
ท้องว่างจ้าท้องว่างเพราะลูกยังน้อยอยู่
ท้องว่างก็คือ ลูกยังเพิ่งคลอดเนาะ3 เดือนนะครับ
จ้า 3 เดือนกัน
อีกบ่กี่เดือนอีก2 เดือนครับขึ้นได้แล้ว2เดือน
บ่ถึงดอกจ้าจักน้อยนี่ก็ขึ้นแล้ว
บ่ถึง จักน้อยก็พร้อมเลือกพ่อใส่ได้ไหมเนาะ
จ้า
เอาเพื่อที่ว่าได้ไปคือเอาพอไอ้ลูกใดนะครับลูกเบิ่มเขาเนี่ย
อันลูกสองจ้า
ลู กที่ 2ท้อง3ยังว่างนะแม่เนาะ
สองจ้า จ้า
ท้อง3ยังว่างนะครับ แม่สูง140ลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับสถานะท้องยังว่างนะครับพี่น้องได้ไปก็คือเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กันได้เลยเบิ่งลำตัวยาวครับแม่นี่นะครับ เนื้อหนังดีเลยครับสีผิวสวยนะครับเบื้องหน้าตาเบื้องเขา นะครับ
ซอยเล็กน้อย นิดนึง
ตกน้ำเลี้ยงน้อยนะแม่เนาะ
จ้าต้องเลี้ยง
เพราะว่าลูกดูดนมนะครับ อ่ะ
น้ำนมเพิ่นดีจ้ะ
น้ำนมดีนะแม่อ่ะพี่น้องเบิ้งกกหางบันกกหางลูกสาวก็สวยครับบันท้ายมนงามดีนะครับพุ่มหางแม่ก็ยาวลงมาเลยขาเลยนะครับนมสีเต้านะแม่เนาะนมสีเต้าอ่ะพี่น้องเบิ้งรอบๆกันแล้วนะครับโคแม่ลูกนะครับแม่สูง140ลูกสาวเบิ้มพันล้านสิเปิดไลน์ในแม่
อัน175,000จ้ะ
175,000ต่อรองราคาได้เนาะ
จ้าตัวร่องได้
ต่อรองราคากันได้
ส่งฟรีจ้ะคันได้ราคา
มีบริการรับส่งอยู่
จ้า
ไก่ส่งให้ฟรีเนาะแม่เนาะ อยู่ไก่ส่งให้ฟรีคือจังอำเภอไก่เคียงขอนแก่นเฮาไก่นี่ก็ส่งให้ได้
แม่นจ้าแม่น
เอาพี่น้องครับนี่ครับโคแม่ลูกลูกสาวไปแล้วแต่ว่าให้พี่น้องเห็นแล้วล่ะ แม่สูง140นะครับลูกสาวเบิ่มพันล้านอายุ3 เดือนนะครับแม่เพิ่นเปิดไว้ที่175,000 บาทนะครับต่อรองราคาได้แล้วก็อายุใกล้แม่เพิ่นส่งให้ฟรีเลยนะครับสำหรับโคมนี้นะครับบอกเบอร์พี่น้องได้ไหม
084จ้ะ
ครับ
076
ครับ
อัน849
จำได้ เอาไหมเอาไหมแม่เอาไหม
4936 084
084ครับ
076
076
4936จ้ะ
4936ของแม่หมูนะครับบ้านนาล้อมอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเปิดโคแม่ลูกนะครับแม่สูง140ลูกสาวเบิ่มพันล้าน3 เดือนนะครับสถานะทองว่างเปิดไปที่175,000ต่อรองราคากันได้นะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับส่งให้ฟรีเลยสำหรับโคมนี่นะครับลูกกำลังดื้อครับลูกสาวนะครับลูกสาวหน้าตาอัตลักษณ์ชัดเจนครับอ่องคอตาแต้มแก้มจ้ำเด่นชัดแต่น้อยนะครับ ขาดกำไรมีเห็นชัดเจน นะครับเอาคนใดสนใจก็โทรมาพูดคุยต่อรองกับแม่เพิ่นได้เลยนะครับ175,000 บาทครับต่อรองราคากันได้ครับ ยังมีอีกอยู่หลายตัวอยู่นะครับกะสีอยากคลิปมาให้พี่น้องเบิ้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามเราชมกันนะครับขันมีควายงามราคาดีๆกับสิพาพี่น้องมาเบิ้งมาชมกันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ